สวัสดีค่ะ JK โน แนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะกำลังปรับลดราคาค่ะ ลดจากเดิม หนึ่งล้านบาทเลยนะคะทุกท่าน ปรับลดเลยค่ะทุกท่านจาก สามล้านสามแสนบาทเหลือเพียง สองล้านสามแสนบาทเท่านั้นค่ะ บ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยค่ะ อยู่ในเขตของเทศบาลเมืองมหาสารคาม บ้านส่องนางใยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ทางด้านผู้ขายได้เข้าไปอาศัยอยู่แค่ สาม ปีเท่านั้นเองนะคะ อยู่บนพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ รั้วรอบขอบชิด พื้นที่ใช้สอยภายในกว้างๆค่ะ กว้างมากๆเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน ห้า ห้องนอน ชั้นบน สาม ห้อง บุผนังแล้วทุกห้องนะคะ ชั้นล่าง สอง ห้อง ห้องนอนใหญ่ หนึ่ง ห้องค่ะ มี สอง ห้องน้ำในบ้านแบ่งเป็นห้องอาบน้ำและนอกบ้านนะคะ สอง ห้องครัวมีทั้งในบ้านและนอกบ้านค่ะ และมี สอง ที่จอดรถนะคะ มีห้องซักล้าง หนึ่ง ห้อง เหล็กดัดรอบบ้านพร้อมกับผ้าม่าน มีกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ มุกหน้าบ้านพร้อมตีฝ้าหลุมไม้ระแนงอย่างดีนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกท่านสำหรับนั่งรับลมชมวิวชมบรรยากาศนะคะ นั่งพักผ่อนค่ะ เคาน์เตอร์ built-in ในบ้านก็ทำไว้อย่างดีเช่นกันนะคะ เรียกกันได้ว่าพร้อมอยู่อาศัยเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีของแถมให้ด้วยนะคะทุกท่าน บ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของแถม เคาน์เตอร์ built-in เรียบร้อยนะคะ ตกแต่งใช้วัสดุเกรด เอ ค่ะ มีถังกักเก็บน้ำจำนวน เจ็ดร้อย ลิตรด้วยนะคะ มีโต๊ะรับประทานอาหารเป็นโต๊ะไม้อย่างดีค่ะ มีชุดรับแขกเป็นชุดไม้เหมือนกันนะคะ อย่างดีค่ะ ก็เรียกได้ว่าเจ้าของเดิมเป็นผู้ที่ชื่นชอบไม้นะคะทุกท่าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้นะคะ ตัวบ้านก็เช่นกันค่ะ ตกแต่งไว้อย่างสวยงามค่ะ ทำเลดีๆนะคะ อยู่ใกล้ตลาดใกล้โรงพยาบาลใกล้สถานที่ราชการค่ะ เข้าซอยไปเพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวต้องการพักผ่อนนะคะ พื้นที่กว้างร่มรื่นบรรยากาศดีอยู่ใกล้ตัวเมืองค่ะ ตัวบ้านก็สวยแบบพร้อมอยู่เลยทีเดียวนะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะทุกท่านไม่แออัดนะคะ อยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม สองล้านสามแสนบาท คุ้มๆนะคะ ท่านใดกำลังมองหาบ้านอยู่ในละแวกของจังหวัดมหาสารคาม ท่านสามารถติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมและขอนัดชมตัวบ้านโดยตรงกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ JK โน เพียงแนะนำให้ได้ชมกันเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ JK โน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ